เอาละเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันหน่อย
ครับผม
แล้วให้อาจารย์วิเคราะห์ให้อาจารย์ช่วยอธิบาย
ครับ ครับ
ว่าลูกแบบนี้ Handball ไหม
ครับ
นะครับไปดูกันครับ
ครับ
คลิปแรกนะครับเป็นการแข่งขันรีโวไทยลีกคู่ระหว่าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะฮะมีคลิปที่เป็นประเด็นปัญหาด้วยในเขตโทษด้วยนะฮะแฮนด์ไม่แฮนด์โอ้โหแฟนบอลนี่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากนะฮะพอสมควรกันเลยแหละนะฮะสำหรับเหตุการณ์นี้
ครับ
อาจารย์ต้องวิเคราะห์ให้เราดูหน่อยแล้วล่ะฮะว่าลูกนี้แฮนด์หรือไม่แฮนด์แล้วมันเข้าไอ้สามสี่ห้าข้อยกเว้นกับลงโทษเนี่ยมันเข้าข้อไหนอาจารย์
ครับ ครับ
ต้องเป็นหน้าที่อาจารย์แล้วครับ
ครับผมครับก็ ในคลิปนี้นะเป็นคลิปที่เป็น Talk of the Town
โอ้โห นี่นี่สัปดาห์ไหนนะผมจำไม่ได้แล้วสัปดาห์แรกป่ะโอ้โห
<laughs> ครับ สัปดาห์แรกเลย <laughs> ครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่พูดคุยกัน
ครับ
นะครับมีข้อโต้แย้งกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่
ครับ
จะมาชี้แจงวันนี้ครับก็คือในเรื่องของ
อืม
คลิปว่า เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ
ขออนุญาตอาจารย์นิดเดียวเลย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ผมเนี่ยในฐานะคนดู
ครับ
ในฐานะที่เคยเล่นฟุตบอลมาก่อน
ครับ
ผมดูว่าลูกนี้โดนไหล
ครับ
แต่ในมุมของผู้ตัดสินผมไม่ทราบ
ครับ ครับ
อาจารย์ว่ายังไงครับ
โอเคครับในผมเข้าสู่ในกติกาก่อนนะครับ
อืม
กติกาได้มีการแบ่งแยกปัจจุบันนี้มีการแบ่งแยกส่วนของอันไหนที่เป็นแขน
อ่า
อันไหนที่เป็นหัวไหล่
เอาเหรอ
ครับปัจจุบันนี้มีการชัดเจนมาก
ตอนนี้ตอนนี้ชัดแล้ว ขีดขีดเส้นแล้ว
ขีดเส้นเลยหัวไหล่คือสีเขียวถ้าเห็นในตามกติกาครับ
อ่าผมก็ว่าผมถึงบอกไงว่าผมว่าน่าจะไหลนะ
ส่วนที่เป็นท่อนแขน
ครับ
เป็นสีแดงครับซึ่งแบ่ง
ท่อนแขนเหรอเดี๋ยวนะวันนี้หัวไหล่
ครับ ครับ
ท่อนแขนนี่มันเหมือนชายเสื้อผมลงมาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ชายเสื้อครับมันจะเป็นในส่วนเขาใช้
อ๋อไม่ใช่ชายเสื้อขึ้นมาอีกเหรอ
อา ครับเขาภาษากติกาเขาบอกว่าใช้ส่วนของรักแร้
อ๋อ อาใต้จักรแล้เป็นต้นมาอ่านี่คือแขนแล้วอ่าเอาละเอาละเอาละทีนี้ไล่เรียงกันไปแล้วนะ
ใช่ใต้จากแร้เป็นต้นมาครับเป็นส่วนแบ่งใช่เป็นส่วนแบ่ง ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ อ่า ใต้รักแร้หรือเปล่ามาดูกัน โอ้โหอาจารย์อยากให้หยุดตรงไหนอาจารย์บอกเลยนะครับ
ครับครับ โอเคครับในใน
โอ้โหนี่ใต้รักแร้เลย
สิ่งสิ่งสำคัญสิ่งที่ที่จะต้องมองนะครับว่า
ครับ
จุดประสงค์ของ
อืม
ลูกบอลว่าลูกบอลนั้นไปสัมผัสส่วนไหนของ แขน
ครับทิศทางของลูกบอล
อาจจะเป็นใช้ทิศทางของลูกบอลว่าจะเป็นหัวไหล่
อืม ครับ
หรือเป็นส่วนที่เป็นของแขน
ท่อนแขนลงมา
ครับซึ่งอย่างที่บอกแต่แรกว่าเขาแบ่งแยกโดยรักแร้
อ่า
นะครับ เพราะนั้นภาพไปหยุดที่ตำแหน่งของการสัมผัสได้เลยครับ โอเคครับหยุด
อ่าโอ้โหหยุดแล้วอ่านี่เป๊ะเลยนะฮะ
ครับครับ ครับเพราะนั้นในในตัวกติกาที่บอกว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกบอลที่สัมผัสส่วนที่เป็นแขนหมายความว่าพื้นที่สีแดงในเล่มกติกา
<laughs> ครับ อืม โอเคนี่เรื่องการสัมผัสแล้ว
ครับเรื่องการสัมผัส
เรื่องต่อมา
เรื่องต่อมาแขนได้มีการเคลื่อนไปหาลูกบอลหรือไม่
เป็นเรื่องเจตนา
เรื่องเจตนาครับ
อ่า
เราจะเห็นว่าในในตอนแรก
ครับ
ผู้เล่นนั้นได้มีการมือนั้นอยู่
แนบลำตัว
ข้างกับลำตัวแนบลำตัวนะครับแต่หลังจากนั้นได้มีการเคลื่อนเข้ามาจากภาพที่เห็นนะครับว่า
ครับ
ลูกบอลนั้นได้มีการสัมผัส
ครับ
สัมผัสทั้งส่วนของไหล่
อ่า
สัมผัสทั้งส่วนของแขน
อ่ามีแขนด้วยเพราะฉะนั้นมีแขนแน่นอน
ใช่ ใช่มีแขนแน่นอนนะครับเพราะนั้นภาษากติกาก็คือถ้ามีการสัมผัสแขน
อืม ครับ
ครับที่ทำให้ร่างกายใหญ่ขึ้นนะครับถือว่าเป็นการ
อ่า
Handball
โอ้โหแล้วยังไงเนี่ยลูกนี้แล้วจะทำยังไงครับอาจารย์
ครับ ครับซึ่งถ้า
มันเหตุเกิดขึ้นไปแล้ว
เหตุเกิดขึ้นไปแล้ว
วี เอ อาร์ ก็มีให้ดูด้วย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับการวินิจฉัยลูกนี้ครับอาจารย์
ลูกนี้ ถ้าเป็นโดยหลักจริงๆตามตามที่เห็น
ครับ
เอาภาพตามที่เห็นนะครับ
ครับ
ลูกนี้ควรจะเป็น Handball
อ่าเอา
เพราะลูกบอลนั้นสัมผัสส่วนที่เป็นเพราะนั้นในเบื้องต้น
อ่า
สิ่งที่จะทำให้พิจารณาผู้ตัดสินพิจารณาได้ก็คือ
ครับ
ตำแหน่งของการเคลื่อนมือของของแขน
อืม
ครับจะเห็นว่าในตอนแรกแขนนั้นอยู่แนบชิดลำตัว
ครับ
หลังจากนั้นมีการเคลื่อนเข้าไปหาเป็นข้อแรกเลยในการพิจารณาเรื่อง
ครับ
Handball
อืม
เมื่อแขนเคลื่อนไปหาลูกบอลเมื่อไหร่ Handball
ครับ อ่าแล้วทีนี้การมาดู
ครับ
วี เอ อาร์ ช่วยได้มากน้อยขนาดไหนฮะสำหรับเคสนี้
วี อาร์ เป็นเสมือนผู้ช่วย
อ๋อ
แต่อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ผู้ตัดสิน
อืมเขาจะวินิจฉัยจากสิ่งที่เขา
ครับ เห็น
พิจารณาแล้วด้วยอืม
ครับพิจารณาแล้วครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น วี อาร์ ไม่ไม่ใช่เป็นผู้ตัดสิน
อ่า
วี อาร์ เป็นผู้ช่วย
ครับ
ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ตัดสินเขาเป็นผู้ตัดสินใจ
มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเราคงจะไปไขข้อข้องใจ
ครับ
ใน คลิปต่อๆไปที่เราจะได้มีการพูดคุยกันนะครับก็ถือว่าถ้ามองจากที่อาจารย์มองก็คือ Handball
ครับ ครับ ครับ
แต่ผู้ตัดสินในนัดนี้อาจจะไม่ได้ตัดสินให้ Handball
ครับ
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับฟุตบอลทั่วโลกนะฮะมากน้อยแตกต่างกันคนเสียประโยชน์คนได้ประโยชน์มันมีมีทั้งนั้น
ทั่วไป ครับ ครับครับ ครับ